สวัสดีครับทุกท่านครับ อาจารย์พลโหรกฤษณะนะครับ วันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ สาขาบางขุนนนท์นะครับ ได้เข้ามาสอนเป็นอาจารย์ผู้สอนในวิชาเลขเจ็ดตัวเก้าฐานพื้นฐาน นะครับ ซึ่งวิชาเลขเจ็ดตัวเก้าฐานพื้นฐานเป็นวิชาที่อาจารย์มีความถนัดวิชาหนึ่งนะครับ เป็นวิชาที่ นักเรียนทั่วไปนะครับให้ความสนใจนะครับ แล้วก็วันนี้อาจารย์ก็ได้รับเกียรติจากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ สาขาบางขุนนนท์เนี่ยนะครับให้มาทำการสอนในในหลักสูตรนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคร่าวๆเนาะทางอาจารย์จะสอนในเรื่องของดาวนะครับ ความหมายของดาว ดาวทั้งหมดที่ที่เรา เรียนนะครับ แล้วก็เรื่องของคู่ดาวคู่สัมพันธ์ เรื่องของเกี่ยวกับภพต่างๆภพในการพยากรณ์ เรื่องของวิชายามอธิการ แล้วก็การใช้ยามด้วยเนาะแล้วก็เรื่องของวิชาเรื่องของการผูกดวงวางลัคนา การผูกดวงเลขเจ็ดตัวเก้าฐาน การวางลัคนา การอ่านโยงความสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องของหัวใจของดวงชะตาดวงยาม ดวงของเลขเจ็ดตัวเก้าฐาน คือเอ่อวิชาดาวกระทบฐานด้วย นะครับ ในหลักการอ่านพื้นดวง หลักการอ่านดวงจรนะครับ ดวงชะตาของพวกฝาแฝดดวงชะตาของ เอ่อการพยากรณ์รูปแบบของอาหารการกินคำพูด ความคิดทัศนคติ อุดมคติ ความรู้สึกทางเพศเนาะอาชีพต่างๆ สุขภาพเนาะ การพยากรณ์ในเรื่องของการการเงินความร่ำรวยนะครับ เรื่องของความรักเนื้อคู่ที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ การพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของบุตรนะครับ การพยากรณ์ในเรื่องของบิดามารดาพ่อแม่พี่น้องสังคมที่อยู่อาศัย นะครับ การพยากรณ์เรื่องการเรียนการ เดินทางต่างประเทศการทำงาน พร้อมทั้งตัวอย่างดวงชะตามากเลยนะครับ ในทุกกรณี นะครับ แล้วก็ทำการศึกษาในเรื่องของกฎทฤษฎีด้วยว่าเจ็ดตัวเก้าฐานน่ะมีมีกฎเกณฑ์แบบไหนบ้างเนาะในวิชาเลขเจ็ดตัวเก้าฐาน มีกฎเกณฑ์ทฤษฎีแบบไหนที่ต้องเรียนรู้นะครับ มีข้อยกเว้นอะไรยังไงเดี๋ยวทางอาจารย์พลจะสอนนักเรียนทุกคนที่เข้าเรียนในหลักสูตรนี้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ในหลักสูตรนี้เนี่ยเราเรียนทั้งหมดสี่เดือนนะครับ ใช้เวลาเรียนทั้งหมดสี่เดือน อาจารย์จะพยายามกระชับที่สุดนะครับนะครับ ก็ ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าอาจารย์พลโหรกฤษณะนี่สายโหดมันฮานะครับ อาจจะมีเล่นๆขำๆแต่ในหลักสูตรนี้ก็พยายามที่จะเอาเนื้อเนื้อ หัวกะทิมาสอนทั้งนั้นเลยนะครับ หลักสูตรมีทั้งหมดสี่เดือนนะครับ ก็ เอ่อเริ่มเรียนทุกวัน เริ่มเรียนวันที่สามมีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะครับเราเรียนกันทุกวันศุกร์นะครับเรียนกันทุกวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เนาะเรียนสัปดาห์ละสองชั่วโมงนะครับเป็นเวลาสี่เดือน เรียนทุกวันศุกร์นะครับเรียนทุกวันศุกร์เริ่มเรียนวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วก็ที่พิเศษสำคัญที่สุดเลยนะสำคัญมากแล้วก็ถูกมากๆถือว่าโปรโมชั่นสุดๆแล้วไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้อีกแล้วนะนักเรียน ราคาถูกแล้วก็คุณภาพมหาศาลขนาดนี้นักเรียนเดือนละ หนึ่งพัน บาทเอง หนึ่งพัน บาทปกติคอร์สส่วนตัวของอาจารย์แพงมากนักเรียนนะครับ ครึ่งค่อนหมื่นนะครับค่อนหมื่นเลยบางบางหลักสูตรหมื่นกว่าบาทนะครับแต่วันนี้ได้รับเกียรติจากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะแล้วก็อาจารย์เป็นลูกหม้อของที่นี่เองด้วยนะเมื่อสมัยก่อนก็เรียนหนังสือจากที่นี่รุ่นแรกๆเลย วันนี้ได้ถือเป็นการตอบแทนครูบาอาจารย์เนาะตอบแทนคุณครูบาอาจารย์ได้มารับใช้ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่รุ่นน้องฉะนั้นแล้วทุกท่านห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเดือนละ หนึ่งพัน บาทใช้เวลาเรียนสี่เดือน นะครับให้รีบติดต่อมาในหลักสูตรวิชาเลขเจ็ดตัวเก้าฐานพื้นฐาน นะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับรับรอง คุณภาพคับแก้วนะสอนแบบไม่มีกักทุกท่านเตรียมรับความ สนุกแบบมีสาระได้นะครับ สนใจติดต่อนะครับสนใจติดต่อโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม หก ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม หก ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เบอร์ไหนก็ได้นะครับโทรติดต่อสอบถาม เหลือเวลาติดต่อเพียงไม่กี่วันนะครับรีบติดต่อมาเนาะวันนี้อาจารย์ถือว่าได้รับเกียรติจากทางสมาคมแล้วก็ถือเป็นการตอบแทนคุณครูบาอาจารย์ด้วยนักเรียนทุกท่านทั่วประเทศและหลายๆประเทศทั่วโลกรีบติดต่อกันเข้ามานะครับ นะครับ แล้วพบกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับ